โรงเรียนวัดถ้ำรงค์จัดกิจกรรมลงนามถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบรมราชินี วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ ผ่านผดุง จัดกิจกรรมลงนามถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณหน้าเสาธงสนามฟุตบอลโรงเรียน โดยมีนางณัฐกฤตาอมฤต ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้นำคณะครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณผ่านการลงนามถวายพระพรชัยมงคลในสมุดลงนามพร้อมจัดพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปลูกฝังจิตสำนึกความจงรักภักดีแก่เยาวชนตลอดจนเป็นการแสดงความร่วมมือร่วมใจของสถานศึกษาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างพร้อมเพรียง ติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ใน ที อาร์ News ข่าวสารโรงเรียนวัดถ้ำรงค์เพื่อทุกคนในชุมชนของเราสวัสดีค่ะ